นันทิติ พวกนี้มันจะเป็นตัวตอบโจทย์เราได้หลายเรื่องมากเลย แล้วก็ คำว่าสัตว์สัตตานังเนี่ย อันนี้ต้องรู้เลยไม่งั้นมันจะไม่มีศัพท์เรียก พอไม่มีศัพท์เรียกก็จะไปใช้ศัพท์ จิตเดิมแท้จิตบริสุทธิ์ เลยทำให้เข้าใจผิดหนักเข้าไปอีก คิดว่า เราประพฤติปฏิบัติไปเนี่ย เพื่อให้ได้จิตของเราที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ที่ถูกขัดเกลาจนสะอาด ซึ่งมันไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่ต้องปล่อยวางเพราะจิตเป็นของเกิดดับ เมื่อไม่มีศัพท์เรียกเลยไม่รู้จะเรียกอะไรก็เอาจิตนี่แหละ คนแต่ก่อนก็เลยเรียกจิตนี่แหละแล้วก็ใส่คำว่าบริสุทธิ์เข้าไป แล้วพอไปเจอว่าจิตเกิดดับแล้วไอ้ที่ไม่เกิดไม่ดับก็เลยต้องมีบอกว่าจิตเกิดดับกับจิตไม่เกิดไม่ดับ ผมไม่มีคำเรียก ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ ไอ้จิตไม่เกิดไม่ดับไม่มี สิ่งไม่เกิดไม่ดับคืออสังขตะ นะหรือนิพพานหรือสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่เข้ามาเพลินพอใจกับขันธ์ห้า เนี่ย แล้วก็การปฏิบัติหลักๆก็คืออานาปานสติ การละนันทิ ละนันทิเป็นเหตุให้ชาติ ดับลงทันที ภพดับทันที ทำให้ชาติเนี่ยหรือการผูกจิตติดกับอารมณ์มันสั้นลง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 เรื่อยๆเนี่ย ต้องรู้ keyword คำว่าสัญโยคะ แปลว่าจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน เนี่ย พวกนี้อาตมาก็อธิบายบ่อยอยู่แล้ว ตัดกับมิคาชาละเนี่ย แก่ภิกขุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเสียโมเมาอยู่ซึ่งรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยนันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่สาราคะ ความพอใจอย่างแรงกล้าย่อมมี เมื่อสาราคะมีสัญโยคะการผูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมมี อย่างนี้ มันก็จะเป็นไปตามลำดับอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้มันมีเป็นพื้นฐาน ของสัตว์ทุก รูปทุกนามเลย นั้น อวิชชาเนี่ยหนาแน่นมาแต่เดิมอยู่แล้ว เพราะเรา จนถึงปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งเกิดมาไม่กี่ครั้ง มันเกิดมาจนแบบว่า น้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทร แค่มนุษย์อย่างเดียว ยังไม่รวมสัตว์นรกไม่รวมเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่รวมเทวดามหาศาล ดังนั้นความหนาแน่นอวิชชานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เราจึงไม่รู้สึกลังเลว่าพอจิตดวงหนึ่งดับปุ๊บ มันเกาะจิตดวงใหม่ทันทีเลยด้วยความที่มัน คุ้นชินมาตลอดกาลยาวนาน ดังนั้นเราจะ ใช้เวลาเนี่ย100 ปี ในการบรรลุธรรมได้ขั้นโสดาบันก็ถือว่าคุ้ม นั้นบางคนทำมา10 ปี20 ปี ยังไม่ได้อะไร ยังไม่ต้องตกใจ เพราะสังสารวัฏมันยาวไกล100 ปีของเรานี้แค่เศษเสี้ยวธุลีของสังสารวัฏมันนิดเดียวมาก ถ้าโยมสามารถใช้เวลาเพียง100 ปีเนี่ย ให้ตกจิตตกกระแสได้นะให้ เราเนี่ยนะตกกระแสทำได้เนี่ย โอ้มันสุดยอดแล้ว ดังนั้นก็เลยต้องสกรีนมรรควิธีก่อนไง ว่ามรรควิธีใดที่พระเจ้า สรรเสริญเอาไว้นั่นน่ะ พระเจ้าบอกมหาชนจะเดินตาม ที่วงสรรเสริญ สติปัฏฐานสี่อานาปานสติกายคตาสติการละนันทิ พิจารณาเห็นความเป็นอนิจจัง นะทุกขังความเป็นอนัตตา เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตานี่ต้องรู้หมดนะ ศัพท์พวกนี้ต้องรู้เป็นพื้นฐานเลย แล้วโยมหยิบตัวเดียวก็ได้มันถึงกันหมด ดังนั้นข้อขัดแย้งในธรรมต่างๆเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยถ้าเราจับหลักได้ บอกถามว่า ขัดแย้งในธรรมข้อนี้แล้วเรายังมารู้ได้วางมันก่อนก็ได้ไม่ต้องไปรู้มันก็ได้ ใช่ไหม เรารู้แค่นี้เรามารู้ทำได้พอแล้ว บางทีก็ไปนั่งเถียงทะเลาะกันอยู่นั่นนะ ก็เลยไอ้กิเลสทะเลาะมันหนักกว่าอีก ใช่ไหม หยุดทะเลาะซะแล้วก็เดินมรรคไปแค่นี้เจริญอนาปาละนันทิมันจบแล้วมันต่างคนต่างบรรลุกันแล้ว อย่างนี้ ทีก็ไปนั่งเถียงกันจน ทิ่มแทงกันแล้วกันด้วยหอกปากไม่พอก็ทำร้ายกันอีก ยังมองโทษมันไม่ออก ใช่ไหม นั้นเราก็ใช้หลักพระเจ้าเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดอง เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ ปล่อยสุนัขจิ้งจอกมันงับกระดองไป นะเดี๋ยวมันก็เบื่อไปเอง เราก็นิ่งๆ เจริญอานาปานสติเจริญเมตตาภาวนาไป คนสร้างอกุศลก็ได้อบายไปเอง ถ้าเขารู้ว่าเขาคิดถึงสิ่งใดดำริสิ่งใด มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณภพเกิดแล้ว ภพเกิดแล้วคือกรรมเกิดแล้ว เป็นผืนนาแล้ว ผืนนาเลวผืนนาดีเขากำลังสร้างแล้ว ถ้ากายสัพเพทากายก็แตกทำลายไปตรงนั้น ความเป็นสักยะเขายังอยู่ในจิต ที่ยังตั้งอยู่ในอารมณ์นั้น สัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น นะอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีเขาได้อัตภาพนั้นต่อไป ซึ่งเขาเป็นผู้ทำเอง ดังนั้นสวรรค์นรกนิพพานใครช่วยเราไม่ได้นะตัวเขาก็ แต่ละคนก็สร้างกันเองทำกันเอง แต่เพราะเขาไม่รู้เรื่องเหล่านี้ ถ้าคนรู้เรื่องเหล่านี้เนี่ย ไม่อยากจะคิดอะไรเลย ไม่อยากจะไปสร้างภพเลย คิดปุ๊บเอ้ยเป็นภพเกิดแล้ว ภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือก็น่ารังเกียจนะใช่ไหม เนี่ย เหมือนมูดคูด เราจะเห็นว่าพระสูตรของพระเจ้าเนี่ยจะสอดรับกันหมด พระสูตรพวกนี้เนี่ยความสอดรับกันจะอยู่ในอินทรีย์สังวรเนี่ย60 กว่าพระสูตรที่เรา รวบรวมมาให้เห็นว่าความสอดรับกันของคำพระศาสดา มีแต่ให้ทิ้งอารมณ์หมดเลย ดังนั้นการดูจิตรักษาจิตอะไรเนี่ย มักจะให้ไปผูกกับอารมณ์ ดูไปเรื่อยๆมองไปเรื่อยๆอ้าวจิตผูกกับอารมณ์ไม่ละนะ จิตไม่มีเครื่องอยู่ไม่มีเสาเขื่อนเสาหลัก พระเจ้าต้องมีเสาเขื่อนเสาหลักนี่กลับมา กายเวทนาจิตธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง กายคตาสตินี่แนะนำมากกว่าเพื่อนเลย เพราะว่าถ้าจิตไม่อยู่กับกายคือกายกำลังดับ ใช่ไหมพอเราทราบหลักการตรงนี้จะรู้ว่าทำไมพระเจ้าแนะนำกายคตาสติมา และนี่คือความสำคัญ จิตต้องกลับมาอยู่ที่กายมาอยู่ที่กาย จิตไปอยู่กับความคิดความคิดก็เกิดขึ้นถูกต้องไหม จิต เราทิ้งความคิดความคิดก็ดับเอาจิตมาอยู่ที่ลมความคิดก็ดับใช่ไหม แต่นั้นถ้าจิตไปคิดลมดับ ก็คือกายดับ เพราะลมหายใจเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลาย เท่ากับกายเราไม่มีวิญญาณครองณตอนนั้น ถ้าออกไปนานๆไม่กลับมา กายก็ต้องแตกทำลาย แต่มันกลับไปกลับมา อย่างเนี้ย เนี่ยหลักการตรงนี้เราต้องทราบ ความเป็นสักกายะเนี่ยสำคัญเพราะคนไม่ได้สังเกต ว่าความเป็นตัวเราของเราเนี่ยมีกี่ชนิด เรานึกว่า ความเป็นเราเนี่ยมีแค่ร่างกายโอ้มันมีนามธรรมด้วย มันมีจิตด้วยทุกคนก็ยอมรับว่าตัวเองมีจิต และนั่นคือสักกายะสักกายันตะที่เราถือว่าเนี่ยของฉันจิตของฉัน แล้วจิตทำงานยังไง เพราะความไม่เคยเข้าไปสังเกตว่า มันออกมามันเข้ามันออกมันเข้าอยู่เรื่อยๆไปเกาะนามธรรมมาเกาะรูปไปเกาะนามธรรม เห็นไม่ชัดไง ถ้าเห็นชัดปุ๊บจะรู้เลยว่าไอ้ความเป็นเราอยู่ในจิตเป็นหลักเลยนะจิตอยู่ตรงไหนความเป็นเราอยู่ตรงนั้น จิตไปเกาะความคิดเราจะรู้สึกว่าเราคิด จิตมาอยู่กับลมเราจะรู้สึกว่ามีลม ทั้งที่นามธรรมพวกนี้สัญญาสังขารก็มีอยู่แต่จิตไม่ไปรับรู้คือมันไม่มี ดังนั้นการมีของอะไรหมายถึงการมีในจิตเป็นหลัก ถ้ามันไปเกาะความคิดขนาดนั้นกายไม่มี เนี่ย ดังนั้นในห้าขันธ์เนี่ยสัตว์ยึดจิตเป็นหลักเลย หรือวิญญาณขันธ์เนี่ยไม่เคยปล่อย นั้นไอ้ตัวนี้ไปไหนมันความเป็นเราไปอยู่ตรงนั้นตลอด นั้นความเป็นเราเนี่ยอยู่กับรูปเนี่ยน้อยมาก เพราะเราคิดทั้งวัน เนี่ยเห็นนะ เราก็เลยต้องเอากลับมาเอากลับมากลับมาที่กายพุทธเจ้าจึงให้อยู่กับปัจจุบัน ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติให้มากเจริญอานาปานสติให้มาก อย่างนี้ ถ้าจะวิตก คือคิดตรีตรึกเรื่องใดก็อย่าวิตกเรื่องไม่ดีอกุศล วิตกเรื่องอกุศลคือการไปบาดเบียดเบียน ให้วิตกเรื่องกุศล กุศลมีอะไรถ้าจะวิตกพุทธเจ้าบอกให้วิตกอันนี้คือทุกข์ นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ วิตกในเรื่องปฏิจจสุบาทวิตกในเรื่องอายตนะวิตกในเรื่องความเป็นธาตุ นะสรรพสิ่งล้วนแต่เป็นธาตุตามธรรมชาติ เนี่ยหลักๆเราจับแค่นี้นี่มันเหลือเฟือแล้วนะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ คือทำให้มากเจริญให้มาก อย่างพุทธเจ้าบอกกายคตาสติ อบรมให้มากนะ เจริญให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆ เห็นนะ เพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี เน้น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 ย้ำแล้วย้ำอีกเอาอยู่นี่นะอยู่นี่นะจิตอยู่กายนะ แล้วกายคตาสีอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมเนี่ยอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม โอ้โห หรูมากแล้วนะพระสูตรนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว เราก็เพียงแต่ทำให้มากเจริญให้มาก แล้วก็อย่าลืมตอนตาย นะนึกถึงลมก็ไว้ อมตะได้แน่ใช่ไหม เพราะขนาดคนที่ ฟังอีกอุบาสกผู้มีปัญญาพูด จูงจิตไปเรื่อยๆยังได้ยันนิพพานเลย ใช่ไหม ทำไมเราอยู่กับลมเราจะไม่ได้เราก็ ดึงเข้ามา อาศัยความเพียรตอนช่วงตายเต็มที่นั่นแหละ แล้วด้วยการที่เราฝึกมาตลอดอย่างเนี้ย ฝึกคอยทิ้งภพเรื่อยๆละนันทิเรื่อยๆอย่างเนี้ย มันก็จะเกิดอุปนิสัย ความเคยชิน ในการละภวะตัณหาตัณหาคือความอยากภวะคือภพความอยากในการสร้างภพแล้วถูกละตลอดเวลาเลย โยมจะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยเดินไปไหนเนี่ยจะเดินกลับบ้านไปที่รถเนี่ยคอยทิ้งความคิดทิ้งความคิดอยู่กับปัจจุบันรู้ก้าวนี้ก้าวต่อก้าว ถือไฟฉายไป ใจอยู่ตรงเนี้ยอยู่กับรถไม่ใช่ใจตรงนี้กำลังเดินแค่นี้ใจไปถึงบ้านแล้วเปิดประตูบ้านแล้วเตรียม ข้างหน้าไปล่วงหน้าแล้วเอาอยู่แค่นี้ พอใจแค่นี้ไม่รู้จะตายตอนไหนใช่ไหม พลัดตกหกล้มถูกงูตะขาบแมลงป่องกัด โรคภัยไข้เจ็บสารพัดเลย ต้องคิดถึงความตายบ่อยๆคนไม่คิดถึงความตายในเวลาคิดแล้วกลัวนะ ไม่ต้องใครหรอกตัวเองสมัยเด็กๆเนี่ยคิดถึงความตายไม่อยากคิดโอ้ยเป็นลางไว้ลางไม่ดี ไม่พยายามคิดแล้วใครพูดเรื่องตายในรถเนี่ยนะโอ้โห ถูกประนามแล้วไอ้นี่ปากไม่ดีนะ ใช่ไหม เราไม่อยากพูดเรื่องตายเฮ้ยเรื่องตายอย่ามาพูดใช่ไหม จริงๆต้องนึกตลอดเลยนึกทุกลมหายใจ